ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปทำ challenge สุดโหดในโหมด hard ครับผมกับการใช้ unit ระดับตำนานอย่างเดียวเท่านั้น พวกเขาเหล่านี้เป็น exclusive เก่านะครับเพื่อนๆไม่สามารถหาเพิ่มได้อีกแล้วนะครับผมความสามารถเมื่อก่อนพวกเขาโหดมากๆนะครับเพื่อนๆและปัจจุบันนี้ล่ะจะสามารถใช้ผ่านด่านได้หรือเปล่าไปดูกันครับ Toilet HQ น่าจะเป็นด่านที่ช่วยให้เราผ่าน challenge นี้ได้นะครับผมเพื่อนๆมั้งนะน่าจะผ่านแหละขนาดฟอสดีเจสเปกแมนเล่นโหมด Nightmare ตัวเดียวยังผ่านได้เลยนะครับนับภาษาอะไรกับ unit OG เหล่านี้ พวกเขาเหล่านี้คือ unit ระดับตำนานนะครับ เพื่อนๆไม่สามารถหาซื้อเพิ่มได้แล้วนะครับผมถ้าอยากได้เนี่ยจะต้องไปหา trade เอาใน Trading Plaza นะครับมันเป็น unit เก่าที่ผู้พัฒนาได้นำออกไปจาก shop แล้วนั่นเองครับผมในช่วงต้นเกมผมจะวาง Scientist Cameraman ไปก่อนเหมือนเดิมแล้วก็ auto skip มาเลยนะเราจะเล่นกันแบบ auto skip นะครับผมไหวปะเนี่ย มาลุ้นกันครับทุกคน วางตัวฟาร์มเงินให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับ จากนั้นค่อยตามด้วย TV Woman ผมจะวางเขาไว้ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ไหม damage 50 รัศมี 8 cooldown 1 วิครับผมเป็น unit ที่ใช้งานในช่วงเริ่มต้นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ TV Woman เนี่ยเพื่อนๆเขามีความสามารถพิเศษด้วยนะ นั่นก็คือสถานะติดไฟกับความสามารถด้านการ slow นะครับผมทำให้เจ้าพวก Toilet เนี่ยมีไฟติดตัวได้เห็นไหมแม้จะหลุดจากรัศมีการโจมตี ก็ยังคงโดน damage อยู่นะครับผมหากอยู่ในรัศมีการโจมตีก็จะโดนสถานะ slow ของเขานั่นเองครับแต่ TV Woman ไม่อาจจัดการ Duo Core Toilet ได้นะครับเพื่อนๆ ผมจะต้องวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น Jetpack Cameraman ก็แล้วกันนะครับผมวางดักไว้ตรงนี้ ได้อยู่มั้งตรงนี้ โอเค มาลุ้นกันครับว่าจะหลุดหรือเปล่า Duo Core Toilet หลุดตั้งแต่ wave ที่ 8 เลยก็บันเทิงเกินไปแล้วนะ อัปเกรดเป็นเลเวล 3 ให้หมดจากนั้นก็กลับมาอัพพระเอกของเราต่อเลยนะครับผม Jetpack Cameraman จากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 นะครับ โอ้ไม่นะทุกคน เราเจอ Parasite Toilet มันเกาะตูดเราอยู่ <laughs> ผมคิดถูกแล้วใช่ไหมที่เอาตัวล้างสถานะมานะครับผม Camera Repair Drone นะครับเพื่อนๆ อัปเกรด max แล้วก็ถึงเวลาพี่ใหญ่ไททันออกโรงครับ ผมจะวางเขาไว้ใกล้ๆกันก็แล้วกันนะ ตรงนี้จากนั้นก็อัปเกรดไปครับผม กลับมาอัพตัวฟาร์มเงินก่อน เงินเราไม่พอทุกคนต้องอัพเป็นเลเวล 4 ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับไปอัปเกรดไททันเผลอแป๊บเดียวเหมือนจะหลุดนะครับผม Gadget Toilet เงินเราไม่พอโอเค อัปเกรดเป็นเลเวล 3 มาครับผม อย่าหลุดนะ อย่านะ Parasite Toilet โอเค ตายแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเรียบร้อย Giant Gadget โอ้เอายังมีอีก มาอีกเรื่อยๆเลย อย่าหลุดนะพวก โชคดีที่ผมมีเงินอัปเกรด Titan Cameraman ทันนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้หลุดแน่นอน เรากลับมาอัพตัวฟาร์มเงินกันก่อนครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 5 1 ตัว 2 ตัว ต้องกลับมาวางอ่ะ กันไว้ก่อน ตัวสุดท้ายวางไว้ตรงนี้ อัปเกรดให้ max โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้เราวาง unit max หมดแล้วนะครับผมทั้ง 15 ตัวไม่สามารถวางเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าจะวางเพิ่มได้อีกเนี่ยต้องขายตัวฟาร์มเงินทิ้งนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์ก่อนนะ ผมอัปเกรด Jetpack Cameraman ตัวนี้ก่อนนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนหลุดมั้ง จะหลุดหรือเปล่า เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ออกมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โห มีทั้งสายการบิน Airplane Toilet <laughs> สารพัดหลากหลายตัวมากมาย อ๋อ ผมยังไม่ได้อัพ Camera Repair Drone ให้ max เลย ผมอัพ Camera Repair Drone ให้ max ก่อนนะครับผม ถ้าอัพ max แล้วเนี่ยต้องขายตัวฟาร์มเงินทิ้งนะครับ เฮ้ยเมื่อสักครู่นี้ไม่น่ารีบอัพเลยอะไม่เป็นไร เราอัพไปแล้วนะครับผมงั้นก็ทยอยขายทิ้งทีละตัวก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็วาง jetpack ไปเพิ่มตรงนี้ วางไปเพิ่มอีกตัวใกล้ๆกันตรงนี้ โอเค เอาวางปุ๊บหลับปั๊บ อะไรวะ อ๋อ Camera Repair Drone ทำงานไม่ทัน นี่เห็นไหม เมื่อสักครู่นี้ผมไม่น่ารีบอัพเลยนะครับผมเพื่อนๆ จริงๆ เราจะต้องวางแผนดีๆนะตรงเนี้ย ขายตัวฟาร์มเงินก่อนแล้วค่อยอัพ Camera Repair Drone หรือไม่เวลาวาง Camera Repair Drone ก็จะต้องขยับไปด้านหลังนิดนึงนะครับผมพยายามอัปเกรดแล้ว อย่าให้รัศมีของเขาเนี่ยมันมาโดนเจ้าพวกตัวฟาร์มเงินนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าใช้เกรดแบบสิ้นเปลืองนะครับผมเฮ้ยหลุดอ่ะ อันนี้น่าจะหลุดนะครับเพื่อนๆ ผมต้องขาย TV Woman ทิ้งเฮ้ยเก็บไปก่อน เพราะว่าเขาใช้ slow ได้นะครับ อ๋อ ผมเอา auto skip ออกก่อนดีกว่า กันไว้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวหลุดนะครับผม จากนั้นขายตัวนี้ทิ้ง แล้วก็วางเพิ่มอีกหนึ่งตัวตรงนี้ อัปเกรดให้ max ไปครับ wave ที่ 47 auto skip กันแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมมาลุ้นกันว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ขายตัวฟาร์มเงินทิ้งแล้วก็วาง jetpack ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่ไหวอีกผมจะต้องขาย Titan Cameraman ทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น jetpack ให้หมดนะครับผมเนื่องจากว่า Jetpack Cameraman เนี่ย damage เขาดีกว่า Titan Cameraman นะครับ น่าจะไหวอยู่มั้ง มาลุ้นกันทุกคน wave ที่ 48 เริ่มออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย และแต่ละตัวนี่ก็มีแต่ถึกๆทั้งนั้น แล้ว wave สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับทุกคน มันออกมาแล้วศัตรูตัวฉกาจของเรา UFO Toilet นะครับผมตามด้วย Helicopter Rocket Launcher ครับ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าถูกจัดการไปเรียบร้อยโอเค wave ที่ 50 แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะผ่าน ถ้าเราไม่เจอเจ้าพวกนี้ stun แบบรัวๆนะครับผม เราจะไม่ผ่านก็เพราะแบบนี้แหละครับผมเพื่อนๆดูดิ เกต Camera Repair Drone จะหมดอยู่แล้วนะครับผม โอเคบอสใหญ่มาแล้วบอส Toilet 3.0 ไม่น่าจะหลุดครับโอ้ผ่านแบบสบายเลยเพื่อนๆดู damage ที่เราทำได้ครับผมเป็นไง เรียบร้อยครับแต่ถ้า auto skip เมื่อสักครู่นี้ก็ไม่น่าจะผ่านนะ เวลาที่ทำได้ 18 นาทีนะครับผมนานกว่าฟอสดีเจสปิเกอร์แมนเยอะเลยเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขาเหล่านี้ก็ยังถือว่าเป็น unit ที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับจากที่เราทดลองกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยภาพรวมแล้วเขาก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆณปัจจุบันวันที่ผมลงคลิปวิดีโอนี้มี unit ต่างๆมากมายอัปเดตเข้ามาที่มีความสามารถเหนือกว่าเขานะครับผมแต่พวกเขาเหล่านี้ยังคงเท่เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือไม่มี buff แล้วก็ไม่มี nerf อะไรเลย เป็น OG นะครับเพื่อนๆเก็บไว้ยิ่งมีราคานะครับผมวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ย unit พวกนี้ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะไม่สามารถหาเพิ่มเติมได้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้จะต้องไปหา trade ไปหาซื้อขายเอาใน Trading Plaza กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ครับเฮ้ยก่อนจากกันไปผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็น OG พวกนี้ขายทิ้งได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น Mythic กับ Godly เนี่ยเราไม่สามารถขายทิ้งได้นะครับแต่พวกนี้ขายได้นะครับซื้อมาต้องแพงขายได้100 coin อย่ากดผิดขายทิ้งนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยเลยนะคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ